ไหมลุงเต้าหู้ อากินะ กินรถเลยผมให้ผมมีอยู่
มา
มาดิ
เอาดิเออ
เย็ดคนที่เสกว่ะไอ้สัตว์เท่จังวะสีเหลืองเฮีย เฟี้ยวจังอะ จีบเยอะเลยที่รักโอ้โหมึงจะเลี้ยงกูขุ่นอ้วนแล้วจะแดกกูที่หลังใช่ไหมเนี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแดกนี้ไม่ใช่คนแล้วนะเพิ่งแดกข้าวไป
กูกดสองอย่างเท่อะไม่กดสองอย่างนี้
เกือบหม้อหนึ่ง รถเก่าๆจะมาสู้รถใหม่ๆได้ไงวะเต๋ จริงป้าน้อง
ถูกครับลุง
รถคันแค่40กว่าล้านไอ้เหี้ยจะมาสู้รถ600ล้านได้ไงวะ ไอ้เหี้ยตลกว่ะไอ้เหี้ยเป็นแค่ GT ตัวจ้อย จะสู้กับสถิติเร็วที่สุด
โอ้
ในโลกได้ไงวะ
โอ้โห
เฮดพิงรถโชว์
มึงจะไปตามทำไหมไป เอาเหรอ มึงไม่ตูนนะ
ลุงไปกับผมปะเนี่ย
อะไรนะ
ไหวกับผมปะเนี่ย
กินรถไหมล่ะ
ไม่ใช่รถผมมาเด็
ก็ลองไปนี่มาสัก10 ล้านไหมล่ะ
ไม่มีตังค์
ได้เอาดิ มึงบอกมึงไหวแล้วลุงไหวกับมึงไหมมึงเอาด
ไม่ผมถาม
ิ
อยากเจอคนประเทศนี้ที่แบบใจเดินมาแข่งกินรถกับผมไหมผมก็อยากเจอสักครั้งนึงนะแต่
เฉย
เออ
ไม่มีใครกล้าเลยว่ะ
เออ
จะเอาไปเลือกรถมาก็ได้เวทเดียวกัน รถเท่ากันอยากเจอเหมือนกัน
เต้าหู้ไหมลุงเต้าหู้
มาเด็ก
อากินะ
กินรถนะ
กินรถเลยผมให้ผมมีเยอะ
มา
มาดิ
เอาดิเออก็งั้น ไปเลยไปแข่งกันสองคนเลยกูได้แข่งอันนี้คนเดียว ชนะที่หนึ่ง เลยแข่งเต้าหู้กันเลย กินรถ อย่างน้อยก็ล้านหนึ่งอะลุงง่ายๆได้เงินล้านหนึ่งฟรีอะ
ไม่ทำกันไม่ได้หรอนะ เติมอีก20,000เราเอาไปเก็บหน่อยเดี๋ยวอิ่มแล้ว เยอะเกิน
พี่ซีครับเริ่มได้เลยป่ะครับเนี่ย4 ทุ่มแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาเยอะเกินไปครับเดี๋ยวมันจะชนกันมั่วเนาะ
ไป ช้างเมาหน่อย ผมเอามือปิดไว้นะทุกคน ได้ปะ ได้ปะ เอาไปเก็บไว้หน่อยเก็บแล้วได้ปะ เอามือปิดไว้ โอเคสัตว์ เฮีย โอเคหนึ่งอันสองกล่อง ขาดอันเดียวไอ้เหี้ย โอเค body รถ สามอีก เออรอยเวทเปิดดิไอเวทมันจะเอารถปะวะถามไอ้เหี้ยเวทก่อนดิ
หมดพอดีพี่
ไอเวทมึงได้กล่องทองมาบ้างปะ
กำลังจะเปิดครับลุงกำลังจะเปิดครับยังไม่ได้เปิดครับ
โอเคได้มาขออันหนึ่ง
ได้โอเคครับ
ไอ้เหี้ยสตาร์ทเครื่องไว้ น้ำมันจะหมด